บ่ครับผมมีเงินกินข้าวครับ
ไม่กินข้าวเลย
ครับ
บ่ได้กินข้าวมาจักมื้อแล้ว
มื้อสองมื้อแล้วล่ะครับ
สองมื้อแล้ว
ครับ ได้กินแต่ขนมกินนั่นกินนี่เท่านั้นล่ะ
ลูกเมียอยู่ไสบัดนี้เจ้า
บ่มีเมียครับ
บ่มีเมียพร้อม
ครับ
ตัวผู้เดียว
แม่นครับ
เป็นคนอุบล
แม่นครับอยู่กุดข้าวปุ้นครับ
อยู่กุดข้าวปุ้น
แม่นครับ
โอ้ยเนาะ อ้ายเอ้ยเจ้าก็ได้ มันตกงานบ่หรือจั่งใด
แม่นครับ
จั่งใดก็ ทำมาหากินสุจริตได้เด้อข้อยก็บ่มีเงินหลายดอก
ครับ
ให้พอเจ้าได้กินข้าวเด้อ
ครับ
ข้อยบ่แม่นคน ร่ำคนรวยข้อยก็หากินตามเศรษฐกิจจั่งซี้ล่ะมันบ่ดี
ครับ
ต้องสู้นะอ้ายนะคนเฮานะ
ครับ
เศรษฐกิจบ่ดีเฮาทุกคนล่ะ ตอนนี้มันแย่เบิดเลย ประเทศไทย ให้เลยบ่เป็นหยังดอกคนเฮา มันตั้งใจเศรษฐกิจบ่ดี รัฐบาลก็บ่เฮ็ดหยังโรคภัยไข้เจ็บพร้อมอ้ายก็ต้องดูแลเจ้าของ
ครับ
เฮ็ดประโยชน์บ่ได้ก็อย่า สร้างสิ่งบ่ดีต่อสังคม เด้อเด้อ
ครับ
สู้อย่างเดียว
ครับ
นะ
ครับ
สู้อย่างเดียวถ้าบ่มีเงินกินข้าวหรือบ่มีค่ารถเทื่อหน้านะ ไปหาผมอยู่บูธหน้าฮอลิเดย์เด้อ
ครับ
เห็นบ่ถ้าจะกลับอุบลนะ
ครับ
มื้อนี้เอาเงินไปกินข้าวซะก่อนข้อยก็บ่รู้ว่าเจ้ามาจากไส
ครับ
จั่งซี้ล่ะครับประเทศไทยเฮามันแย่เศรษฐกิจบ่ดี คนทุกข์คนยากก็หลาย ผมก็คนจนคือกัน สิ่งใดผมซอยคนได้ผมก็ซอยเท่าที่ผมซอยล่ะครับ เอาอ้ายเงินไว้กินข้าว สู้เด้อ
ครับผม
ชีวิตเฮามันต้องสู้
ครับขอบคุณหลายๆ
อ้ายครับผม อ้ายเฮ็ดดีบ่ได้ อ้ายก็อย่าเฮ็ดชั่ว
บ่
เนาะสังคมซุมื้อมันอยู่ลำบากแล้ว
คันอยากกินข้าวหยังผมก็ขอเอาผมบ่ลักบ่หยังดอก
ครับ
ก็
อย่าลัก
ขอเอา
บ่เฮามีสองตีนสองมืออ้ายต้องทำมาหากิน
ครับ ครับ
สุจริต
ครับ
หรือถ้าอยากบ่มีเงินกลับบ้าน อุบล อ้ายไปหาผมอยู่ฮอลิเดย์อินซอยหนึ่งอ้ายรู้จักอยู่แม่นบ่
Holiday
ฮอลิเดย์อิน ร้านแลกเงินตู้สีเขียว
Holiday
ครับผมฮอลิเดย์อิน
โอ้ครับผม
นี่ซอยหนึ่งเนี่ยถ้าอ้ายจะกลับอุบลนะ
ครับครับ
อ้ายไปหาผม
ครับ
และอ้ายตั้งใจทำมาหากินเด้อ
ครับ
เป็นคนดีของสังคมเด้ออ้ายชื่อหยังเนี่ย
ชื่อปุ๊ครับ
ชื่อโป๊ะ
แต่ว่าชื่อจริงนั่นชื่อปิยะ
อ่า
ปิยะ นิลไธสงครับ
อ่า โอเคตั้งใจทำมาหากิน โอเคอ้ายเอาสู้ๆ
ครับ ครับ
เอาสู้ๆ
ขอบคุณหลาย
เป็นคนดีบ่ได้ ก็จะเป็นคนชั่วได้เด้อเฮ็ดดีให้สังคมบ่ได้ก็อย่าเฮ็ดชั่วเด้อ
บ่ครับบ่
โอเคสู้ๆมีหยังไปหาผมอยู่พุ่นล่ะผมก็บ่แม่นคนรวยดอก
ครับผม
โอเคครับไปอ้ายไป
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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  สังคมซุมื้อนี้มันแย่ครับ เศรษฐกิจก็บ่ดี ซอยเหลือกันไปครับ เอาแค่นี้นะครับเด้อ